อ้าวทัวนักหนาสายฮัทพ่อแม่พี่น้องวันน,นี้เนาะวื้งรถเท่าสภาพหน่อยดูโคนงขีดตูมเลยอ้าทวทัวร์ท,ท,ท,ทคนมาสวยเนาะได้แล้วบ่ได้บ่พูดได้แล้วบ่โอเคพ่อแม่พี่น้องก็กคืออ่าในมื้อนี้เนาะเาเดินทางเทานี่แหละก็พอดีมาเจอเส้นทางนี่เนาะคุณมาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้เนาะทางชาวบ้านเพิ่นมาสวยเนาะบุกทางเนาะ บกทางแล้วก็เจารถาออกตะกี้เพิ่นดึงแล้วดึงแต่ว่าเสือกขาดเลยแต่ออกบ่ได้เนาะอ่าคุณชิมงานเฮามาสวยเนาะมาสวยดึงออกพ่อแม,ม่พี่น้องอ่าตอนนี้รถเขาติดได้ปะได้นะ้ไดเนาะจัะถือกล่องได้ปะผู้ใดพ่อถือกล่องได้เนาะ,ะถือกล่องนี่าาบ่เด็กน้อยกันเลยน้อยอ

อนองน้องท้ายเนยเวลาเขาเจ้าดึงเนอันนี้เป็นวิดีโอแล้วอจับออโอเคแบบนี้แหละจับนีซื่อเด็เนสบไยกันเแบบนาะ

รถเขาเจ้าบ่มี้มันหาอะไรยังเลยเนาะไปได้ที่นี่ลิกรถลิกรถเหมืนนะปลารถเขาเจ้านี่โอเคเลยพ่อแม่พี่น้องแบบโพวินเนาะอาเถอะเถอะเถอะเหนักหนาสาหัสพุ่นทีมงานเลยโดยงานวบนได้อยู่พุ่นเราคอยขึ้นไปห้าอยู่เพื่อนจะลงไปจังไห้หายย่บ้านเลยบุกนางบนอ่นหมืๆนั่นแหละโอ้ด้วด้วยด้วยเอบชอบ้ไมีแ่บนได้เ่าน้นเซนห้า สองบนอนบอั่นได้แงเอ่าโรวจชิมง,งานเอาคุณคุณไงบอสบอตอนกามาที่ซีขนมมาตอนเลยเพราะว่าบูบูฮู้ว่ามันจีเป็นแท่วนี่นะบเคยไปจะคืนบ่สทาฮู้นั่นนี่ที่ซอขนมติดรถมานะแล้วก็เอาเงินเงินนี่ก็ให้นะ่แต่ว่าก็ซื้อขนมมาฟักได้นะพอมีแหง้ง เสียนเสียนหาสิพันคอน้ำกันมาพี่น้องูดูก้ารซื้อปูอันนั้นเองครับคุณเช่อใจเรา้งเสียอไเอาขอบใจขอบใจมาทุกคนนะขอบใจหลายเดี๋ยวกับมาใส่บริการไหมเออกมาดโอเคโอเคจากนรถเลยรถข่อยเขียนห้องงานน้ำดื่มทีเอส ประมาณสีมื่เออกลับมาไปไปรวมพะบางมพื่อนหน่ไปเฮ็ดเบียู่พุ่นนะโอเคเอาขอบใจอะไรๆพุณเล็กหน้อยผู้ใหญ่เนาะโอถ่โถ่โถ่เนาะกือบเอาชื่อทางหน้ายังมีอีกได้พ่อแม่พี่น้องทางหน้าเนาะบูว่าเขาอ่าจะไปได้บนอันนี้ส่วนนี้กับฮักส่วนนี้เนาะนี่ก็คือให้เพิ่นดึงเฮาอันอยู่บอนพุ่นเนาะบอลทีหนึ่งหาซีพันคีบ มาบอลตัวทีซอ่นี่มันนักแดก่าแสนกหหรี๊ดเนาะขอ,ขอนี่เพื้นนั่นแหละขอเศราบ้านเพิ่นช่วยดึงดีแต่ว่าเพิ่นมาช่วยเนาะถ้าโบสั้นนี่โอ้ไปโบได้พ่อแม่พี่น้องพุ่นเบิ่งแต่เด็กน้อยลงนี่แบบเกือบเพียงแอวเลยอ่าถูๆๆๆๆเกือบเพียงแอลจะเฉดเลยเกี้เพิ่อนเอาขอบกมาบกบกเนาะตอนบกบกกันก็คือไปโบได้เลยแล้วก็เพิ่นมาบกให้จึงพากันดึงขึ้นมาเนาะ อ่าถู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 น้องอ่าฮะไปละขอบใจอะไรเดี๋ยวกลับมาเอาขนมมาต้อนอย่าลืมมาเฝ้าดึงเึ็มเด้อตอนกลับมาน่ะถ้าไปสั้นนี่ไปบ่ได้น่ะอ่าเปียกหมดทำไมพี่น้องได้อยู่คุะได้ได้ะข้าวเจ้าแป้งล่ะอ่าหยาดมีอีกนะ มีแต่วันเนียเนาะยาแต่มืดซื้อเออตอนลงดิเขาก็เอารถจุกทำมาจุกมาปัดเลยโอ้โหโอ้โหโอฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะเขาจะไปเอาเครื่องเนาะโรงงานน้ำดื่มเนี่ยเป็นเกลือเป็นน้ำยาแอนตี้สเกลเนาะเป็นน้ำยาล้างกันบ่ให้เครื่องอาโอหันเป็นเมี่ยงฮะนนะเนาะเขาจะได้ไปเอามาเอารถเทาไปตางมาเนาะ ทางนี่มันเป็นทางหวัดเด้จากเล็กจากหน่อยเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้อ่าทางหินมืนแล้วก็เป็นคิโตมเนาะอ่าถูๆๆกๆก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอามาสั้นๆแบบนี้เนาะก็คือถ้าที่แรกกันบาหลีกับอ่าบุร์ทันที่ท้ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิมน้ำกันแต่ว่ามันฮวัดให้เกินไปนะก็เลยว่าเอาให้พ่อแม่พี่น้องครับส้มน้ำกันเนาะก็จะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องการเดินทางของเฮากะ อ้หนักหนาสาหัสเนาะเปียกหมดเลยต้นตัวเนาะนก็ดีแต่ว่าม,มีทางสาบายเพิ่นมาช่วยเนาะถ้าบ่ซั่นก็นคือไปบ่ได้พ่อแม่พี่น,น้องอ่กะก็ให้เพิ่นมาดึงให้ดึงบ่ได้ทมิตก็ได้ขุดเติมขุดหลังจากที่ว่าขุดสําเร็จก็คืออ่าพากันดึงจึงได้เนาะโอเคเฮาเดินทางกันตอน่อเลยเนาะปะ้าโทตอนพอดีเฮากลับมาพ่อแมาพี่น้องเนาะนีรองเท้าเนาะมาอยู่บนเก่าบ,บนเดิมนี่แหละนี่ รถเขาเจ้ามาสองคันสามคันเนาะคือติดคือกันเนาะตะ่กี้เขาก็ดึงให้เพิ่นแต่ว่าดึงบ่ไดเพราะงั้นเนาะบ่ออกเนาะเขาดึงตะ่กี้กงรถจนเหี่ยนคิวเลยทพราะง่้นเพอดึงสวยเพิ่นแต่บ่ได้ตอนนี้เพิ่นจะดึงกลับถูกทากันคุดเอาน้ำออก ขุดออกแล้วแต่ก็ยังโบดายอยู่ก็เกือบท่วมหมดเลยกลุ่มลวดหนูไปขี้รถเท่าก็โอ้ยลาไปเรือเนาะตอนนี้กลับมาแล้วตอนนี้เทาจะลองเอารถคันทั้งหลังเราดึงออกไปเบิง้ง คุดห้องเลิกตึบแปรรบายน้ำออกอ,อะลองเบิ้งน้ำกันเจ้ารถคันนี้ดึงเบิง้งเนาะว่าจะได้บ่ขึ้นรถแไ่ ตอนนี้ก็คือเจ้ารถคันนี้ดึงออกนะว้าโทๆๆูๆตะกี้เขาดึงบนนั่นก็ออกอตะกี้คนดึงรถเข้าก็ถือว่าสมควันเลยเนาะออกจนได้เลย siap siak siaknya siapnya boleh mati sih <tuh> matanya <tuh> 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 พอดีรถเพิมาเนาะโดยกันสามคันพุ่นคันนั่นอยู่พุ่นสองคันสามคันสวยกันดึงมาเนาะกับเพาะครแต่เข้ามาผู้เดียวน่ะก็โอ้ยหนุงยากในจ่างเพิ่นเอาอ้ได้แล้ว รถคันนี้มันเบียงนะ เดียวเดี๋ยวเสียกข้าม่ย้เสียข้าตีเมนบยกเ้่าไม่ไอะไบ่

Má mắn lợi, thèm bọn ok Điều đi, lao nhau bắt thoải ok <tôi> Má <Maa tôi> lè, โอ้ถอโถอยถอยหนุนยากหนักหน่วงได้แล้วปนีนนะคุณความเลือบุถาวามันเลยโอ้ถอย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 นานนิดนึงอ่าโอยถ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 อยพอแม่พี่น้องเลยวู้สุดใจกวันซีออกได้พ่อแม่พี่น้องดีแต่ว่ามีรถเพิ่นมากเป็นสวยเนาะ พื้นสวยกันเลยว่าออกมาได้นะ่ะบิ่งสภาพรถเนาะตอนนี้ก็คือมวอาวัดทางเกือบดีเนะาะทั้งนี้ขึ้นบ่ได้อีกแล้วเนาะตอนนี้รอถ่าให้แดดมันออกห้ทางบนนี้มันแห้งก่อนเนาะแล้วก็สีไปนะบัลลี่บินขึ้นแล้วสองสามเที่แล้วมันบุกขึ้นเนาะมันมืนแห้งก็เลยว่าลงมาอยูุู่มพี่ถ่าหลังจากที่แดดออกแล้วก็มันแห้งจึงสีไปตอนนี้นะ เบื้งสภาพราอนุญาตพ่อแม่พี่น้องเป็นเต็กิโตมืดหุ่นหุ่นโอ้โถทัวทัวทัเนาะนักนวลธนวงในอ่อนซ้อนขอให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องคุณเต็มเลยเนาะอึ้บอ่าเดี๋ยวเดี๋เดี๋เดี๋เนาะฝนตกพ่อแม่พี่น้องมาเคล็ดดอยเนาะบ่คิดเลย ว่าฝนจะตกเนาะมากับเผอ,อทัรทางสภาพฝนทางนี่เละตุ่มเป๊ะเนาะเป็นสภาพรถเราโุ้เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บารี่กับมาปากมาตอนน้องให้ครับสม้มน้วกันก็คือเป็นการเดินทางของเราในมือน,นีเนาะไปเอาเครื่องพ่อแม่พี่น้อง เป็นเกลือเนอะาะเพราะว่าเขาได้ล่างทางเรซินนะด้วยเกลือนำเกลือเนาะแล้วก็มีน้ำยาแอนตี้สเกลน้ำยาบ่ให้เครื่องอาโอเป็นเมี่ยงะนะแล้วก็มีลายอันลายแนวน,วเนะเขาไปซื้อเ,อเครื่องอะกะบบเมนของไงโอแม่่น่องในการเดินทางทางมันเปื่อยแห้งเนาะกะสำหรับคลิปนี้บาลีกาจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปนาะชวนมันจะเป็นคลิปใดแลยยุไสกาจะลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดอ้อแล้วพบกันไหมน่นาอสบายดี